ฝากถึงค่ายวิทยาเวลานะครับสวเก้าห้า บอกว่าให้นำขึ้นจุดเลยนะครับ บ้องไฟชื่อว่าสวเก้าห้า นำจุดเลยนะครับของไฟท่านฝากบอกมาครับ
ท่านอาจารย์ฐานที่สามแก้ไขนะครับท่าน
ครับครับดูอยู่ครับดูอยู่ก่อนแป๊บนึงครับแป๊บนึง
ฐานสองยังไม่พร้อมนะครับ
อัน พี่น้องไอเชษละวาเนาะยับออกอีกแน่พนาขันแก้ไข ยับออกเด้อพี่น้องนะครับอ่า ยับออกจักหน่อยนะครับ เออ
ประชาสัมพันธ์นะครับ พอจันพอจันมานี่ บ้านกล้วย สีเมียบ้านหรือสีไปใสนี่ก็ไปเด้อหมูถ่ายอยู่ฟังด้วยการนี่เพิ่นว่า เป็นตะลิตวนพ่อใหญ่แล้วทรงพ่วยมาให้นี่ พอจันหรือพอจันพอจันเนาะนี่เนาะ
ฐานสองว่าไงครับฐานสอง เพราะว่าฐานจุดที่สามเป็นแก้ไขนะครับเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับยังไงไงก็
หัวหน้าลงมาก่อนครับ
ขยับ
ท่าน
ไม่ต้องรีบครับค่อยๆลงก็ได้ครับ
ถอยๆนะครับ
หัวหน้าลงลงมาก่อนครับถอยลงมานะครับเพื่อ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบั้งไฟสุขภาพไม่ดีนะครับ ท่านถอยออกมาอย่างเพื่อความปลอดภัยของท่านเอง
เออตอบเพิ่นว่าดีจะซื้อดอก
สุขภาพไม่ดีนะครับ
โอเคครับอาจารย์ครับ
เอาละครับฐานจุดที่สาม ฐานจุดที่สามครับชุดแก้ไขครับทางด้าน ทีมงานบั้งไฟแสนล้านเจ้าปู่ดอนเสาหงครับสาม สองหนึ่งไป นี่ละบั้งไฟแด่ทาง
ไอ้สำเอ้ยไอ้ เบิ้งไฟเจ้าของเด้อ หัวหน้าค่ายใหญ่นะครับลูกพี่ใหญ่ ต่อไปฐานที่หนึ่งครับท่านอาจารย์
ข้อมูลชัดเจนครับ
เอ่อนำข้อมูลนะครับ
ครับผมพร้อมแล้ว
นัมเบอร์หนึ่งสี่นะครับ
ครับครับ
โอเคแล้วจะไปครับอาจารย์
ครับผมครับผม
ฐานที่สองขอทางด้วยนะครับฐานที่สองหลบก่อนนะครับ เราจะจุดบ้องไฟแสนฐานที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งสี่
หัวหน้าใหญ่ลง
ครับผมรับทราบผมผมดูอยู่ครับ จะจุดบ้องไฟแสน ฐานที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งสี่ฐานที่สองขอหลบนิดนึงนะครับ เป็นบ้องไฟของคุณมาริสาโคตรวงศ์ คุณมาริสาโคตรวงศ์มอบหมายให้ เทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์ ฐานที่สาม ฐานที่สามหลบก่อนนะครับฐานที่สามครับ
ครับ
พร้อมนะครับ
ไปเลยครับอาจารย์ครับ
สาม สามสองหนึ่งไป คือก่อนผมจะปล่อยบ้องไฟนี่ผมต้องดูอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นรอบสุดท้ายนะครับ จึงนับสามสองหนึ่งนะครับ
ครับ
ต้องให้ดูละเอียดประมาณสามรอบนะครับ
ขออนุญาตครับกองบริการ หมายเลข หมายเลขสามฐานฐานที่สามหมายเลขสิบหก จุดไปหรือยังครับ คุณของคุณชุติมา
สักครู่ครับ ยังไม่ทันจุดครับท่านกะทิ
อ๋อแสดงว่าฐานที่สองหมายเลขสิบหกจุดไปแล้ว
ครับผม
อ่ะแจ้งเวลาผิดบ้าง
ครับผม
ครับเพราะว่าข้อมูลคลาดเคลื่อนครับเป็นฐานที่สองหมายเลขสิบหกนะครับ
ครับผม
ของคุณบุญทันนะครับ
บุญทันเนตรวงศ์บอก
ครับผมจากค่าย เบิกฟ้านครแก
ครับผม
สามร้อยพอดีนะครับและก็ฐานจุดที่ห้าหมายเลขสี่สิบสี่ของคุณนครินทร์ จากค่ายเทพนมครับสองร้อยพอดี ฐานจุดที่สี่หมายเลขสามสิบเจ็ดของบริษัทเคมี เอสซิตติ้ง เอ้ยตามมันเถอะ <laughs> จากค่ายลูกเจ้าพ่อเมืองแสน
ซิสเต็ม
กับสองร้อยเก้าสิบคะแนนฐานจุดที่สอง หมายเลขห้าสิบหกของคุณนางสาวฤชมน จากค่ายอรไทยเบิกฟ้า สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนน ฐานจุดที่หนึ่งหมายเลขห้าสิบสี่ของคุณฟ้าใส จากค่ายเทพเวลาสองร้อยแปดสิบสามคะแนน ฐานจุดที่สี่หมายเลขห้าของคุณชวีวัน จากค่ายสากลการช่างหนึ่งร้อยสิบแปดคะแนนเชิญครับ
ความพร้อมนะครับข้อมูลมาเลยครับฐานที่ห้า
ครับ
ฐานที่ห้าฐานที่สี่
เป็น เป็นฐานที่สองครับท่านอาจารย์
ฐานที่สองหมายเลขสิบห้า
ครับ ครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ที่ยืนบนบนคู่น่ะนางร้องกับปรบมือให้เพิ่นแน่
ข้อมูล
อ่าปรบมือให้เพิ่นแบบเพิ่นจะนางร้องมาทางผู้อื่นเขาอ่านางร้องนางร้อง
ยืน ยืนกับว่ายืนหรอกกั้งห่มพ่อหมายท่านอาจารย์
แต่ว่าเล่ากับบ่ได้ยิน เพราะไงนางร้องครับเชิญเชิญเชิญ เชิญอ่านางร้องนางร้อง
ท่านผู้กองครับโชว์ป้ายหน่อยครับฐานที่สองเบอร์
ครับ ฐานที่สองนัมเบอร์หนึ่งห้าครับท่านอาจารย์
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่สอง
คุณครู นิตยา
ฐานที่หนึ่งฐานที่สามหลบนะครับ
นิตุธร
ความพร้อมยังไม่ได้นะครับ
ยังขออนุญาตยังพอนะครับ
เอ่อเพราะว่าฐานที่หนึ่งและฐานที่สาม
ท่านคุณครูธนงครับปีหน้านะครับเราจะจับครูเข้าไปอีกใกล้ๆกับฐานจุดห้าเมตรนะครับ
เพราะ เออ
ให้ไปนั่งอยู่พุ่นเลย
ถอยถอยออกนะครับพี่น้องเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง
ถอย ถอยออกมานะครับท่าน
นะครับ เราไม่อยากให้ท่านได้รับ ผลกระทบใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของคนอำเภอพนมไพร
คนหลายครับเน็ตบ่ค่อยดีครับ
ฐานที่สามหมอบกอนเดอร์หลบก่อนหลบก่อน
เออรบกวน
ความพร้อม
ฐานที่ เออ
มาที่ฐานที่สอง ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่สองหมายเลขหนึ่งห้าของคุณครูนิตยานิติธร เบิกฟ้านครแก สร้างสรรค์ สาม สอง หนึ่ง ไป ของคุณครูนิตยานิติธรนะครับ นิตุธร บ้านดอนเจริญนะครับ
บ้าน บ้านไหนเลยซื้อนี่บ้าน
เขาบ้านได้เลย
โอ้ยลงเร็วครับ
กะทิ
จะไปทางพุ่นเนาะ
ไปทั้ง ไปทั้งไทยสมบูรณ์บ่
ฮะ
เอ่อ
นนม่วงนน